เมื่อไวรัสที่อยู่คู่กับชาวไต้หวันมา1 ปีเต็ม กลายพันธุ์จากไข้หวัดธรรมดาเป็นโรคระบาดที่น่ากลัวทำให้ผู้ติดเชื้อมีนิสัยเสื่อมทราม จิตใจสกปรก บุคลิกน่ารังเกียจซึ่งถูกผลักดันให้ทำเรื่องป่าเถื่อนและผิดศีลธรรมอันดี วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Sadness เป็นหนังปี 2021 เตรียมใจไว้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่เมืองไทเป ประเทศไต้หวัน ซึ่งกำลังเผชิญโรคระบาดครั้งใหญ่มาเป็นเวลา1 ปีเต็ม แพทย์เตือนว่าไวรัสอันวิน อาจกลายพันธุ์และเป็นอันตรายต่อประชากรมนุษย์ทำให้เกิดการติดเชื้อคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นประชาชนทั่วไปก็สงสัยอยู่ดี ว่าไวรัสชนิดนี้มีอยู่จริงหรือไม่ แล้วรัฐบาลก็ควบคุมโรคอย่างละหลวมมาตลอด ประเด็นคือปีนี้เป็นปีเลือกตั้ง รัฐบาลจึงปฏิเสธที่จะใช้มาตรการป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสเพื่อหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์และเพื่อคะแนนเสียงของตน โดยไม่ได้รู้เลยว่านั่นคือการตัดสินใจที่ห่วยแตกที่สุดซึ่งจะนำพาชาวเมืองไปสู่หายนะเกินควบคุม ภาพตัดมาที่จิมและแขกคู่รักหนุ่มสาวที่มีความสัมพันธ์ระหองระแหงกันมานาน จากการที่จิมเป็นคนไม่เอาและไม่สนใจแฟนสาวเท่าที่ควร และวันนี้ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเช่นเคย เพราะจิมยกเลิกนัดไปเที่ยวกับแคทอาทิตย์หน้าเนื่องจากเขาติดถ่ายแบบพอดีทำให้หญิงสาวไม่พอใจเพราะแฟนหนุ่มเบี้ยวนัดเธอมานับครั้งไม่ถ้วน ระหว่างที่แคทอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน จิมก็หาไรใส่ทองถ่ายฟีดเพื่อเสพข่าวประจำวันจนกระทั่งก็เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่หมอออกมาเตือนให้ระวังเกี่ยวกับไวรัสอันวิน ที่ผู้คนส่วนใหญ่ชะล่าใจและคิดว่ามันคือไข้หวัดธรรมดา ซึ่งจริงๆแล้วอันวินสามารถกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่น่ากลัวกว่านั้น แต่จิมไม่สนใจเพราะคิดว่ามันก็แค่ข่าวเดิมๆก่อนออกไปยืนชมวิวที่ระเบียงและพบหญิงชราคนหนึ่งในสภาพเปื้อนเลือดขณะเดียวกันแคทเข้ามาเรียกเพราะแต่งตัวเสร็จพอดี เพื่อบอกให้แฟนหนุ่มไปส่งเธอที่ทำงาน และเมื่อจิมหันไปดูอีกครั้ง ร่างนั้นก็อันตรธานหายไปแล้ว ลินซึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องโผล่มาทักทายและพูดคุยเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ได้บอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากฝีมือคนรวยที่ปล่อยเชื้อออกมาเพื่อทำให้เศรษฐกิจล่มจม และเมื่อหุ้นร่วงก็กว้านซื้อเก็บไว้ก่อนขายทำกำไรในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัว อย่างไรก็ตามจิมสังเกตเห็นว่าลินคัดจมูกเขาจึงแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่อีกฝ่ายบอกว่ารักษาที่บ้านก็เหมือนกัน เพราะมันก็แค่ไข้หวัดธรรมดา จากนั้นขณะจิมไปส่งแคทตามกิจวัตรก็พบเหตุอาชญากรรม ซึ่งนานมาแล้วที่เขาไม่ได้เห็นการใช้ความรุนแรงแบบนี้ หลังไปส่งแคทที่สถานีรถไฟ จิมก็แวะไปกินกาแฟที่ร้านโปรแล้วระหว่างยืนรอเมนูอยู่นั้นเขาก็พบหญิงชราที่เจอบนดาดฟ้าอีกครั้งที่คล้ายคนวิกลจริตแต่งตัวซอมซอตาดำเมือมและมีรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวมันถ่มน้ำลายใส่หน้าลูกค้าคนหนึ่งและสาดน้ำมันร้อนๆใส่พนักงานจนผิวหนังเปื่อยยุ่ยส่วนชายที่ถูกถ่มน้ำลายคล้ายกับคนติดเชื้อเขากระหน่ำแทงน้องชายตัวเองด้วยมีดอย่างคนคลุ้มคลั่งจนอีกฝ่ายจมกองเลือดและขาดใจตายจิมที่เข้าไปห้ามกลับเป็นฝ่ายถูกเพ่งเลงมันไล่ตามชายหนุ่มออกมาบนถนนจนถูกรถชนเขาเต็มๆโดยชายที่มีอาการเดียวกันกับเธอซึ่งดูมันตอนนี้หลายคนก็เริ่มเสียสติกันไปหมดจิมถูกพวกมัน3คนไล่ตามหวังเอาชีวิตเขาจึงวิ่งกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองเพื่อซ่อนตัวท่ามกลางความสับสนว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเมื่อตั้งสติได้ก็เปิดทีวีเพื่อเช็คสถานการณ์ก่อนพบว่าสัญญาณขาดหายทุกช่องเมื่อจิมโทรหาแคทก็กลับพบว่าติดต่อไม่ได้เขาเลยฝากข้อความให้เธอรออยู่ที่เดิมเวลาเดียวกันลินที่เป็นเพื่อนบ้านก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกรรไกรตัดหญ้าซึ่งฉาบนิ้วจิมจนขาดไป2 นิ้วก่อนสวาปามอย่างมันปาและถุยทิ้งลงไปในตู้เลี้ยงปลาท่ามกลางดวงตาที่ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์มันเยาะเย้ยจิมได้บอกว่าจะจัดหนักแคทให้เองทำให้อีกฝ่ายโมโหและทุบหัวจนมันแน่นิ่งไปจากนั้นก็หลบหนีโดยใช้ผ้าห้ามเลือดเอาไว้ข้างนอกเต็มไปด้วยอาชญากรรมร้ายแรงมากมายที่มนุษย์กระทำกับมนุษย์ด้วยกันอย่างไร้ความปราณีจิมย่องไปตามบ้านเรือนอย่างเงียบๆจนกระทั่งถึงร้านกาแฟที่รถจอดอยู่แต่ทันทีที่ติดเครื่องเสียงก็ดันไปเตะหูพวกมันจนกรูกันออกมามากกว่า10 รายได้วิ่งตามจิมไปอย่างไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยซึ่งตำรวจก็กลายเป็นพวกเดียวกับมันด้านน้องแคทที่อยู่บนรถไฟฟ้าซึ่งพลุกพล่านด้วยผู้คนที่ออกไปทำงานในยามเช้าระหว่างนั้นลุงนักธุรกิจก็จ้องมองเธอแปลกๆก่อนเผยให้ฟังว่าตัวเองมาขึ้นรถเที่ยวนี้ก็เพราะต้องการเจอแคททุกวันและสารภาพตามตรงว่าเขาชอบเธอมาแต่เมื่อลุงพยายามล่วงเกินอีกฝ่ายแคทก็ตวาดใส่ว่าถ้ายังไม่หยุดคุกคามตนจะร้องเรียนกับตำรวจลุงเลยบอกว่าแค่พูดคุยกับหญิงที่ชอบก็ถือเป็นการก่ออาชญากรรมด้วยหรือไงแล้วก็พามไร้สาระไม่ยอมอยู่จนหญิงสาวหมดความอดทนเธอเลยลุกยืนและเลิกสนใจขณะเดียวกันหนึ่งในผู้โดยสารก็ชักมีดออกมาและสุ่มแทงคนอื่นๆอย่างบ้าคลั่งจนผู้คนแตกตื่นและวิ่งหนีกันในควาขณะแคทยืนงงเป็นไก่ตาแตกเธอไม่รู้ว่าจะวิ่งหนีไปไหนเพราะตู้โบกี้รถไฟที่ปิดอยู่ก็เหมือนสถานที่ปิดตายที่ไร้ทางออกมอลลี่ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของแคทที่บังเอิญขึ้นรถเที่ยวเดียวกันก็ได้ดึงเพื่อนมาซ่อนตัวข้างๆขณะความโกลาหลได้แผ่ซ่านไปทั่วเนื่องจากผู้ก่อเหตุได้แพร่เชื้อให้คนอื่นและเมื่อถูกไวรัสอันวิ่นครอบงำดวงตาของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแสดงให้เห็นถึงความไร้มนุษยธรรมมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับลุงนักธุรกิจก็ติดเชื้อเช่นกันมันใช้ร่มแทงตามอลลี่จนบาดเจ็บและหัวเราะอย่างมีความสุขชี้ให้เห็นว่าไวรัสตัวนี้ทำให้ผู้ติดเชื้อรู้สึกดีทุกครั้งที่ทำร้ายคนอื่นเนื่องจากมันส่งผลต่อระบบลิมบิกในสมองซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมความก้าวร้าวและความต้องการทางเพ สิ่งที่น่าเศร้าคือผู้ติดเชื้อรู้ตัวทุกอย่างแต่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมระหว่างก่อเหตุถึงน้ำตาไหลไปด้วยและผลลัพธ์ที่ได้คือเปลี่ยนรถไฟขบวนนี้ให้กลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่เต็มไปด้วยฆาตกรที่ไร้การยับยั้งชั่งใจเมื่อประตูรถเปิดผู้คนก็แตกฮือออกมาแคทและมอลลี่วิ่งหนีไม่คิดชีวิตโดยที่มือถือร่วงอยู่ในโบกีขณะลุงบ้ากามไล่ตามพวกเธอไปทั่วสถานีสุดท้ายมอลลี่ก็ไปต่อไม่ไหวเพราะแผลที่เจ็บหนักเกินไปจนลุงตามมาเจอจนได้เขาปรีทำร้ายพวกเธอพร้อมรอยยิ้มที่บ้าคลั่งขณะหนุ่มคนหนึ่งผ่านมาพอดีและปกป้องพวกเธอแต่ก็ไม่วายถูกมันกัดหน้าจนโฉกเลือดก่อนคว้าขวานด้ามโตจากตู้ดับเพลิงและกระหน่ำจามไปที่หน้าชายหนุ่มไม่ยั้งซื้อเวลาให้แคทและมอลลี่หนีออกจากสถานีรถไฟได้อย่างหวุดหวิดขณะพนักงานที่ชื่อเควินปิดประตูทันทีตามคำสั่งของตำรวจที่ควบคุมผู้ติดเชื้อไว้ข้างในทำให้ลุงโรคจิตต้องติดอยู่ในนั้นมันสอดลิ้นยื่นยาวออกมาพร้อมตะโกนบอกแคทว่าแล้วเจอกันใหม่นะที่รักก่อนมองดูพวกเธอวิ่งหนีไปด้วยความเสียดาย ฝั่งของจิมที่หลุดพ้นจากพวกมันมาได้ก็เข็นรถบนถนนที่เต็มไปด้วยศพอย่างเงียบๆกระทั่งเห็นผู้ติดเชื้อคนหนึ่งกำลังล่วงเกินศพซึ่งร้องไห้ไปด้วยราวกับรู้สึกผิดอยู่ในใจและเมื่อมันรู้ว่าจิมแอบดูอยู่ก็วิ่งไล่ตามในสภาพเปลือยเปล่าจนชายหนุ่มต้องบึงรถหนีไปอีกครั้งจิมมุ่งหน้ามายังแถบชนบทซึ่งดีกว่าอยู่ใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยผีห่ามนุษย์เขาจอดรถเพื่อทำแผลที่นิ้วโดยเอาเทปกาวมัดไว้ชั่วคราวและหยิบเขียวข้างทางมาป้องกันตัวก่อนพบว่าแคทไม่ตอบข้อความกลับมาเลยเวลาเดียวกันเสียงของกลุ่มเด็กก็ดังขึ้นจิมพบว่าพวกเขาติดเชื้อหมดแล้วและกำลังใช้ไม้เบสบอลรุมตีชายคนหนึ่งจนน่วมไปทั้งตัวก่อนลวดหนามพันรอบเสาแล้วก็ลูกกระเป่งของชายโชคร้ายไปกระแทกอย่างจังจิมทนดูไม่ไหวแล้วรีบเข้าไปช่วยอัดพวกมันเรียงตัวจนเพ่นป่าราแต่ขณะช่วยเหลือชายคนนั้นพวกเด็กๆก็ย้อนกลับมาปาก้อนหินใส่จิมเลยต้องขี่รถหนีอีกตามเคย ด้านของแคทที่พามอลลี่มาถึงโรงพยาบาลซึ่งเต็มไปด้วยเหยื่อที่ถูกทำร้ายมาเหมือนกันหลังหมอพามอลลี่ไปทำแผลแคทขอยืมมือถือเควินโทรหาจิมแต่กลับพบว่าติดต่อไม่ได้เวลาเดียวกันรัฐบาลประกาศข้อความฉุกเฉินได้ยอมรับผิดที่ปล่อยให้เชื้อไวรัสบานปลายถึงขนาดนี้แม้จะยังไม่มีการวิจัยยาที่ใช้รักษาโรคได้แต่ประธานาธิบดีสัญญาว่าพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้อย่างรวดเร็วทว่าพูดไม่ทันจบดีพลเอกของกองทัพก็ติดเชื้อและสังหารประธานาธิบดีด้วยระเบิดมือกลางไลโซก่อนที่สัญญาณจะตัดไปผู้ช่วยในโรงพยาบาลเริ่มตื่นตระหนกและสิ้นหวังที่แม้แต่ผู้นำประเทศก็ยังโดนไปด้วยตำรวจยกปืนขู่ให้ทุกคนอยู่ในความสงบขณะเดียวกันแคทเห็นลุงบ้ากามจ้องมองมาทางเธอเขาแสยะยิ้มให้เป็นเชิงบอกว่าในที่สุดก็เจอตัวสักทีหญิงสาวหนีลงไปทางบันไดหนีไฟ ขนาดลุงและฝูงผู้ติดเชื้อพังประตูเข้ามาไล่ทำร้ายและย่ำยีผู้คนเป็นว่าเล่นเควินหลบไปซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะขนาดลุงพบมอลลี่นั่งรถเข็นและถามว่าสาวสวยไม่ได้อยู่กับเธอเหรออีกฝ่ายหวาดกลัวจนพูดไม่ออกแต่ท้ายที่สุดมันก็ร่วมรักกับรูที่ตาเธอขณะเควินที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดซ่อนตัวอย่างคนขี้ขลาดและปล่อยให้เธอตายต่อหน้าต่อตา ฝั่งของจิมหลบมาซ่อนตัวอยู่ชานเมืองก็พยายามติดต่อแคทอยู่พักใหญ่กระทั่งพบข้อความที่แฟนสาวส่งมาบอกว่าให้โทรเข้าเบอร์นี้ทำให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเป็นครั้งแรกแคทบอกว่าตนอยู่ที่โรงพยาบาลกลางเมืองและขอให้แฟนหนุ่มมาช่วยเธอโดยด่วนพูดไปก็ร้องไห้ไปด้วยความกลัวอีกฝ่ายสัญญาว่าจะไปถึงที่เธอโดยเร็วที่สุดแต่ระหว่างนั้นแผลที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องทำให้จิมเริ่มติดเชื้อเล่นภาพหลอนว่าหัวหุ่นจำลองที่ถูกทิ้งกำลังเลียเลือดและเหงื่อของเขาก่อนหลั่งน้ำตายังควบคุมไม่ได้กลับมาที่โรงพยาบาลเควินพยายามหนีออกไปจากที่นี่แต่ดันพบมอลลี่ที่บัดนี้ติดเชื้อไปแล้วเธอจดจำได้ดีว่าชายหนุ่มคือคนขี้ขลาดเลยเอาคืนด้วยการตัดพวงสวรรค์ทั้งเป็นเวลาเดียวกันลุงโรคจิตตามแคทไม่ยอมลดลาเขาประกาศว่าจะไม่ยอมหยุดง่ายๆจนกว่าหญิงสาวจะกลายเป็นของเขามันขังผู้ติดเชื้อคนอื่นไว้ในห้องห้องหนึ่งเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่กับแคทตามลำพังก่อนคว้าขวานเล่มโปรดแล้วไล่ตามเธอไปขณะหญิงสาวซ่อนตัวอย่างมิดชิดและเมื่อสบโอกาสก็ฉีดถังดับเพลิงใส่หน้าพร้อมกระหน่ำทุบหัวไม่ยั้งกว่า10 ทีจนสุดท้ายก็แบนติดพื้นเวลาเดียวกันชายในชุด PPE ก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเหลือแคทเข้าไปในห้องปลอดเชื้อก่อนแนะนำว่าตัวเองคืออลันแพทย์ไวรัสวิทยาประจำโรงพยาบาลแห่งนี้เขาชักปืนขู่ให้แคทใส่กุญแจมือที่เตรียมไว้เนื่องจากไม่รู้ว่าเธอติดเชื้อหรือไม่อีกฝ่ายทำตามโดยไม่ขัดขืนอะไรเพราะเข้าใจว่าอลันก็ต้อง save ตัวเองเช่นกันจากนั้นเขาล้างตัวเธอด้วยน้ำที่ผสมยาฆ่าเชื้อเพื่อกำจัดไวรัสออกจากผิวหนังให้มากที่สุดหญิงสาวให้ความร่วมมืออย่างดีแต่ก็ขอให้อลันหันหน้าไปอีกทางอีกฝ่ายทำตามเหมือนจะให้เกียรติหญิงสาวแต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะแอบมองผ่านกระจกอยู่ดีขณะจิมมาถึงโรงพยาบาลที่แคทอยู่ได้สำเร็จและตามหาแฟนสาวในทันทีส่วนแคทที่ล้างตัวเสร็จแล้วถูกอลันพาไปเก็บตัวอย่างเลือดเขาอธิบายว่าตนค้นคว้าวิธีรักษาไวรัสอันวินมานานแล้วแล้วรู้ด้วยว่ามันจะกลายพันธุ์เป็นเชื้อโรคที่น่ากลัวเชื้อตัวนี้ส่งผลต่อระบบลิมบิกในสมองของมนุษย์ซึ่งเป็นตัวควบคุมความก้าวร้าวและความต้องการทางเพศก่อนตั้งทฤษฎีว่าผู้ติดเชื้อที่ร้องไห้เพราะจิตใจของพวกเขาตระหนักถึงสิ่งเลวร้ายที่ทำแต่ไม่สามารถขัดขืนร่างกายได้เลยสิ่งที่ทุเรศทุรังไปกว่านั้นคือรัฐบาลมีมาตรการที่ละหลวมมาตลอดหากไม่เลือกกอบโกยผลประโยชน์ในการเลือกตั้งไม่หวังคะแนนเสียงมากเกินไป ก็สามารถล็อกดาวน์ประเทศเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสซึ่งเชื้อร้ายอาจไม่ลุกลามบานปลายมาถึงขนาดนี้ขณะแคทเอาเสื้อผ้าเปื้อนเลือดทิ้งถังขยะเธอพบทารกที่ติดเชื้ออยู่ในนั้นอลันฉวยโอกาสที่เผลอฉีดเชื้อไวรัสให้กับเธอเพื่อดูว่าร่างกายแคทมีภูมิคุ้มกันหรือไม่ได้เปิดเผยว่าเขาเคยทำการทดสอบแบบเดียวกันนี้กับทารกที่ถูกทิ้งในหอผู้ป่วยมาแล้วหลายรายโดยหวังพบภูมิที่สามารถต้านไวรัสอันวินได้แต่สุดท้ายทารกเหล่านั้นก็ติดเชื้อทั้งหมดเขาจึงต้องการุณยฆาตอย่างไม่มีทางเลือกและหากแคทติดเชื้อเธอก็จะต้องถูกฆ่าเช่นกันแต่กลับกันหากเธอรอดก็จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งเชื้อร้ายตัวนี้แคทถูกจับขังในห้องเพื่อเฝ้ารอเวลาพักหนึ่งระหว่างนั้นเธอใช้โทรศัพท์ส่งข้อความบอกตำแหน่งกับจิมและเมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าเธออยู่ห้องไหนจิมก็ทิ้งมือถือและมุ่งหน้าไปหาคล้ายว่าตอนนี้ได้เกิดบางอย่างขึ้นกับตัวเขาส่วนอลันที่เห็นแคทไม่ได้แสดงอาการของไวรัสประกอบกับถึงเวลานัดหมายที่ทางการส่งห่อมารับพอดีเขาจึงพาเธอไปยังจุดนัดพบที่ชั้นดาดฟ้าระหว่างทางคลาวคุ้งไปด้วยกลิ่นเลือดและซากศพทั้งคู่เดินไม่ทันถึงไหนก็ถูกลอบทำร้ายโดยผู้ติดเชื้อสองคนอลันถูกหนึ่งในนั้นขวานสับเท้าจนล้มลงไปกองกับพื้นทำให้แผลคุกเขาไปกับเลือดของโซอลันชักปืนออกมายิงทั้งคู่จนตายคาที่ก่อนบอกให้แคทแบกเขาขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าเพราะทหารจะไม่ช่วยเธอหากไม่พาเขาไปด้วยอีกฝ่ายทำตามอย่างไม่มีทางเลือกแต่ขณะเดินไปได้เดี่ยวเดียวจิมก็มาถึงพอดีเผยเห็นว่าเขาติดเชื้ออย่างสมบูรณ์แบบแล้วและสติสัมปชัญญะสุดท้ายคือมาหาแฟนสาวที่นี่อลันเห็นท่าไม่ดีจึงยิงไปที่คอของชายหนุ่มทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บจนหยุดชะงักอลันหวังยิงซ้ำไม่ตายแต่ปืนกลับขัดลำแล้วระเบิดใส่มือเปิดช่องให้จิมเป็นฝ่ายฆ่าเขาแทนซึ่งก่อนอลันจะหมดลมหายใจก็สารภาพว่าตัวเองสนุกกับการสังหารทารกซึ่งแสดงให้เห็นว่าอลันก็เริ่มติดเชื้อแล้วเช่นกันจากนั้นแคทตะกุญแจที่ขโมยมาจากอลันเปิดประตูไปยังชั้นดาดฟ้าและขังจิมไว้ตรงช่องทางเดินหญิงสาวรู้สึกเศร้าใจอย่างมากที่เห็นแฟนหนุ่มอยู่ในสภาพแบบนี้แต่จิมบอกว่าการติดเชื้อทำให้เขารู้สึกดีและค้นพบเป้าหมายใหม่ในชีวิตที่อยากทำเมื่อแคทถามว่ามันคืออะไรอีกฝ่ายบอกว่าตนต้องการฆ่าแคทที่ตายและร่วมรักกับศพเธอแคทที่ได้ยินร้องไห้อยู่ครู่หนึ่งก่อนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งราวกับว่ามันเกิดจากความบอบช้ำทางจิตใจอย่างหนักจากสิ่งที่เธอประสบมาอย่างต่อเนื่องแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็อาจบ่งบอกได้ว่าเธอเริ่มติดเชื้อแล้วเช่นกันจากวัคซีนอันวินที่อลันฉีดเข้าไปให้ขณะเดียวกันเสียงเครื่องบินดังอยู่ข้างนอกแคทจึงรีบวิ่งออกไปและปิดประตูทันทีโดยไม่แม้แต่หันกลับมาเหลียวแลแฟนหนุ่มเลยสักนิดแต่ทันทีที่ประตูปิดลงเสียงปืนกลก็ดังขึ้นบ่งบอกว่าแคทถูกตำรวจวิสามัญอย่างน่าเวทนาและก่อนจิมจะสิ้นลมเขาก็รู้สึกมีความสุขที่สุดที่ได้รู้ว่าแฟนสาวตายไปพร้อมกับเขาเพราะมันอาจเป็นโอกาสให้ตนได้ย่ำยีวิญญาณของเธอต่อไปในโลกอื่นแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่านรกบนดินมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ซึ่งทั้งความโหดร้ายความหดหู่และสิ่งที่น่าขยะแขยงภายในเรื่องได้แทรกซึมอยู่ในสังคมของเราอยู่ทุกอนูฝังอยู่ในความคิดของผู้คนทั้งในเรื่องของความรุนแรงกามอารมณ์และการกระทำที่ผิดศีลธรรมต่างๆล้วนอยู่ในความอยากของผู้คนเพียงแต่มีเรื่องกฎหมายเข้ามาควบคุมไว้รวมถึงระบบลิมบิกในสมองซึ่งมีหน้าที่สร้างสัญชาตญาณตามธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดโดยกระตุ้นพฤติกรรมที่จำเป็นออกมาระหว่างความเป็นอยู่ทางกายและอารมณ์ดังนั้นลิมบิกจึงเสมือนยาระงับพฤติกรรมของพวกเราอีกต่อหนึ่งซึ่งช่วยสะกดแรงจูงใจไม่ให้กระทำเรื่องต่ำช้าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนกระตุ้นสมองส่วนนี้ให้ทำงานอย่างผิดปกติทำให้เกิดภาวะยูโฟเรียนั่นก็คือเกิดความรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นและเป็นสุขอย่างที่สุดซึ่งสมองจะจดจำและต้องการกลับมารับประสบการณ์ซ้ำๆส่งผลให้ผู้ติดยากลับมาเสพซ้ำอยู่เรื่อยๆจนท้ายที่สุดก็ขาดความยับยั้งชั่งใจและกระทำเรื่องชั่วช้าเช่นเดียวกับสิ่งที่เราเห็นภายในหนังนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ The Sadness ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.5 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 87% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ